ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ จอห์นวิกแรงกว่านรกภาคที่สองเรื่องราวทั้งหมดในภาคที่สองเริ่มต้นที่ทาราซอฟเจ้าพ่อมาเฟียวงการขโมยรถอีกคนซึ่งทาราซอฟก็เป็นน้องชายของวิโก้ที่อยู่ในภาคแรกแล้วตอนนี้มันก็กำลังนั่งสั่นด้วยความกลัวเพราะรถที่ไอโอเซตขโมยมาจากจอห์นวิกมันดันมาอยู่ในโกดังของเขาลูกน้องของทาราซอฟเลยบอกว่าจะไปยากอะไรก็แค่เอาไปคืนซักก็จบแต่ทาราซอฟก็บอกว่ามันไม่ใช่รถธรรมดามันคือรถของจอห์นวิกเขาคือคนที่มีความมุ่งมั่นแกว่ามันจะยอมเลิกราง่ายๆงั้นหรอ ขณะเดียวกันที่ด้านล่างของโรงงานจอห์นวิกก็ได้บุกเข้ามาไล่ฆ่าพวกลูกสมุนของทาราซอฟทีละคนสองคนไม่นานนักจอห์นก็ได้เจอกับรถของตัวเองที่ยังคงอยู่ในสภาพดีจอห์นขึ้นไปนั่งลูบพวงมาลัยที่แสนคิดถึงด้านไอ้พวกขี้ข้าพอเห็นว่ารถตัวเองโดนขโมยพวกมันก็ขึ้นรถแท็กซี่ขับมาไล่ชนใส่จอห์นเป็นสิบสิบคันจอห์นวิกเองก็ไม่ใช่พระเจ้าเขาโดนชนจนรถราคาสิบล้านตอนนี้ยังกับเศษเหล็กแถมยังโดนแรงกระแทกจนปลิวตกออกไปจากรถแต่จอห์นก็ยังใช้มีดกับหมัดไล่ฆ่าลูกน้องของทาราซอฟจนเกลี้ยงจนในที่สุดมันก็เหลือแค่ทาราซอฟเพียงคนเดียวจอห์นเดินตรงเข้าไปหามันแล้วรินเหล้าให้ดื่มพร้อมกับประกาศสงบศึกระหว่างกันทาราซอฟต้องสัญญาว่าจะไม่มาแก้แค้นจอห์นโทษฐานที่เขาฆ่าพี่ชายกับหลานของมันถ้าไม่เช่นนั้นแกก็ตาย พอจอห์นกลับมาถึงบ้านเขาก็เดินด้วยท่าทางที่อ่อนแรงเขาเข้าไปหาน้องหมาอเมริกันบูลลี่ของตัวเองจอห์นรู้สึกเหนื่อยมากๆสิ่งเดียวที่ยังทำให้จอห์นมีกำลังใจต่อไปได้ก็คือภาพถ่ายของภรรยาวิดีโอที่ทั้งสองคนถ่ายด้วยกันจวบจนจี้ห้อยคอของเฮเลนที่จอห์นเป็นคนซื้อให้เช้าวันต่อมาโอเดริโอก็ได้มารับรถจอห์นเพื่อขนไปซ่อมที่อู่โอเดริโอพอเห็นสภาพรถก็บอกสบายใจได้คริสต์มาสก็เสร็จแล้วสักปี สองพันสามสิบอะนะ ฉากต่อมาตัดไปยังห้องใต้ดินจอห์นก็ได้เอาอาวุธปืนทุกอย่างลงมาใส่กล่องไว้ดังเดิมจากนั้นเขาก็เทปูนปิดให้สนิทจอห์นหวังลึกๆว่าคงไม่ต้องใช้มันอีกต่อไปแต่ความชิบหายก็มาเยือนเร็วกว่าที่คิดจอห์นนั่งพักหายใจได้แค่แป๊บเดียวที่หน้าบ้านมันก็ดันมีคนมากดออดพอเปิดประตูปรากฏว่าซานติโนเจ้าพ่อมาเฟียอีกหนึ่งคนของวงการก็ได้มาหาจอห์นพอเข้ามาในบ้านซานติโนก็บอกว่าเขามีงานให้จอห์นทำแต่จอห์นก็บอกเขาวางมือแล้วจอห์นคนเดิมไม่มีอีกต่อไปซานติโนพอได้ฟังก็หัวเราะจอห์นแกแหกตาดูนี่นะมันคือเหรียญพันธสัญญาที่แกทำไว้กับฉันฉันช่วยแกตอนแกลำบากแต่มาวันนี้แกกลับปฏิเสธฉันคงรู้นะว่าต้องเจอกับอะไรจอห์นที่ได้ฟังก็พยักหน้าปูนด้านล่างยังไม่ทันแห้งงานนี้คงต้องขุดขึ้นมาใหม่แน่ๆแต่ไม่ทันที่จอห์นจะได้ทำอะไรหลังจากที่ซานติโนออกไป มันก็ยิงลูกระเบิดถล่มบ้านจอห์นจนไหม้ไปทั้งหลัง ที่โชคดีมากที่จอห์นโดนแค่แรงระเบิดจนกระเด็นออกมาที่สวน ไม่อย่างนั้นจอห์นวิกก็คงเหลือแต่ชื่อกับหลุมศพไปแล้วไม่นานนักจิมมี่นายตำรวจคนเดิมกับนักดับเพลิงก็เข้ามาดับไฟ ไอ้จิมมี่มันก็ยังพูดคำเดิมเหมือนกับภาคที่แล้ว ว่านายกลับมารับงานอีกแล้วเหรอจอห์นแต่จอห์นก็บอกว่าแค่แก๊สรั่วน่ะฉากต่อมาตัดไปยังโรงแรมคอนติเนนทัล จอห์นก็ได้เข้ามาขอพบผู้จัดการของโรงแรม พอทั้งสองคนเจอกัน จอห์นก็ถามเลยว่าซานติโนมันอยู่ที่ไหน วิลสันเลยถามกลับไปว่าแล้วแกจะทำยังไงล่ะจอห์น จะไปฆ่ามันงั้นหรอ นายปฏิเสธตราพันธะ ดีแค่ไหนแล้วที่มันแค่เผาบ้านนาย ทำไมก่อนทำพันธะถึงไม่คิดดีๆล่ะ จอห์นก็บอกตอนนั้นมันเป็นทางเดียวที่ผมจะได้อยู่กับเฮเลน วิลสันเลยบอกว่ามันเป็นกฎนะจอห์น นายต้องทำตามกฎ ถึงตอนนั้นนายจะไปฆ่าซานติโนหรือจะไปทำอะไรก็เชิญ แต่เมื่อผู้ทำพันธสัญญาขอมา ยังไงนายก็ต้องทำ ไม่อย่างนั้นก็ตาย ฉากต่อมาตัดไปยังพนักงานต้อนรับ จอห์นวิกก็ได้ขอให้เขาช่วยดูแลหมาตัวนี้ให้ที ผมต้องไปทำงานสัก สองสาม วัน สามสิบ นาทีต่อมาตัดมายังแกลเลอรี่ของซานติโน จอห์นก็ได้เข้ามาขอพบกับไอ้ชั่วที่เผาบ้านของเขาเมื่อคืน พอทั้งสองคนเจอหน้ากันซานติโนก็บอกเป็นไงบ้างละจอห์น คงอยากฆ่าฉันมากสินะ นายจะเอาอะไรฆ่าฉันล่ะ ปากกาของผู้หญิงคนนั้น หรือไม้เท้าของชายคนโน้น จอห์นก็บอกมือเปล่าก็เกินพอแล้ว แกอย่าพูดมากให้เสียเวลา จะให้ไปฆ่าใครก็บอกมาเลย ซานติโนเลยบอกว่าฉันต้องการให้นายไปฆ่าพี่สาวของฉัน หลังจากที่พ่อฉันตาย พี่สาวก็กำลังเข้าสู่สภาของคอนติเนนทัล ฉันลงมือเองไม่ได้ งานนี้ถึงต้องพึ่งนาย จอห์นวิกคิดหนักสักครู่ เพราะคนที่ซานติโนจะให้ไปฆ่าก็คือเจียนา ซึ่งเธอก็เป็นคนคุ้นเคยของจอห์นวิกด้วยเหมือนกัน แต่ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้จอห์นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ฉากต่อมาตัดไปยังธนาคารขององค์กร จอห์นก็ได้มาเปิดตู้เซฟเพื่อหยิบเอาชุดสูทของตัวเองออกมา รวมถึงเหรียญทองคำกับอาวุธด้วย หลายชั่วโมงหลังจากนั้นณกรุงโรมประเทศอิตาลี จอห์นก็ได้เดินทางมาพักในโรงแรมคอนติเนนทัลสาขากรุงโรม แล้วนั่นเองก็ทำให้จอห์นได้เจอกับจูเลียสผู้จัดการโรงแรมคอนติเนนทัลของสาขานี้ จูเลียสเลยถามจอห์นวิกไปว่ามาเที่ยวหรือมาทำงาน จอห์นก็ตอบไปว่ามาทำงาน เช้าวันต่อมาเขาก็ได้เดินออกไปรอบเมืองเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปฆ่าเจียนา ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาแผนผังของโบสถ์ที่จัดงานของสภา การสั่งตัดชุดสูทกันกระสุนตัวใหม่ จัดเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะอย่างกับคลังแสง งานนี้ต้องเร็ว ไว และเงียบ อาวุธที่คล่องตัวที่สุดก็คงจะเป็นปืนก๊อก เพราะเมื่อมันอยู่ในมือของจอห์นวิก มันก็แม่นราวกับปืนก๊อกสไนเปอร์ฉากต่อมาตัดไปยังสถานที่จัดงานของสภา แม่หญิงคนนี้เองก็คือเจียน่าเป้าหมายของจอห์นวิก ขณะเดียวกันจอห์นก็ได้ลงไปยังชั้นใต้ดินเพื่อวางอาวุธไว้เผื่อฉุกเฉิน กลับมาที่เจียนาเธอก็บอกลูกน้องที่ชื่อว่าแคทเซียนให้เขาออกไปดูแลแขกของเราก่อนเดี๋ยวฉันจะแต่งหน้าเพิ่มสักหน่อยแต่พอเจียนามาส่องกระจกองค์ซาตานจอห์นวิกก็มายืนอยู่เบื้องหลังเจียนารู้สึกขนลุกซู่ยิ่งกว่าเห็นผีเธอรู้ตัวว่าความตายส่งยมทูตมาเยือนเธอแล้วเจียนาจึงถามจอห์นว่าใครหน้าไหนกันเป็นคนส่งคุณมาจอห์นวิกก็บอกว่าน้องคุณส่งผมมาเพราะตราพันธะเจียนาหัวเราะเบาๆตราพันธะที่ว่านี่คือสิ่งที่คุณได้แต่งงานใช่ไหมล่ะจอห์นมันคุ้มไหมล่ะกับสิ่งที่ต้องแลกถ้าฉันตายซานติโนมันต้องเข้าสู่สภาแผนการของมันคือเข้ายึดกรุงนิวยอร์กทั้งเมืองเป็นของตัวเองแล้วแกจอห์นวิกก็เป็นคนหยิบยื่นให้กับมันพอพูดจบเจียน่าก็ถอดเสื้อผ้าแล้วลงไปแช่ในน้ำเธอหยิบมีดขึ้นมากรีดเส้นเลือดใหญ่ที่แขนทั้งสองข้างเธอขอตายแบบวิธีของตัวเองดีกว่าฉากต่อมาจอห์นก็ได้เดินออกมาทางหน้างานที่ซวยคือเขาดันมาเจอกับแคทเซียนบอดี้การ์ดของเจียน่าสองสายตาประสานกันแบบไม่ต้องนัดหมายทันใดนั้นทั้งสองคนก็ชักปืนออกมายิงใส่กันอย่างเร็วลูกกระสุนก็ไม่อาจยิงผ่านทะลุชุดเกราะพิเศษที่ทำขึ้นมาได้แคทเซียนรีบวิทยุบอกให้ทุกคนไล่ฆ่าจอห์นได้เลยจอห์นเองก็วิ่งหนีขึ้นมาบนเวทีลูกกระจอกคนแล้วคนเล่าดาหน้าเข้ามาให้จอห์นฆ่าทีละคนแน่นอนว่าต้องยิงหัวสถานเดียวเพราะคนเหล่านี้ใส่ชุดเกราะทุกคนอยู่แล้วจอห์นยิงแหวกทางมาเรื่อยๆจนหนีกลับมายังที่ชั้นใต้ดินได้สำเร็จตามแผนที่วางเอาไว้แต่พอลงมาเขาก็ได้เจอกับเอเลสนักฆ่าคนสนิทของซานติโนแน่นอนว่ามันต้องมาเก็บจอห์นแน่ๆพวกนักฆ่ามือสมัครเล่นวิ่งแห่เข้ามากินลูกกระสุนจากจอห์นวิกกันหลายสิบคนจอห์นเองก็วิ่งหนีมาเก็บปืน เอ อาร์ สิบห้า ปืนกลกึ่งอัตโนมัติพลังทำลายล้างของมันไม่ต้องพูดถึงเมื่ออยู่ในมือของเทพเจ้าเขายิงเข้าหัวทุกนัดแต่ด้วยสภาพตัวปืนที่ยาวเกินไปทำให้จอห์นเคลื่อนไหวได้ช้าลงจนทำให้เขาโดนยิงเข้าไปหลายนัดด้วยเหมือนกันแต่มันก็ยังมีเสื้อกันกระสุนที่ทำให้จอห์นยังไม่ตายจอห์นใช้กลยุทธ์ hit and run มาเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่เขาเก็บปืนลูกซองเอาไว้จอห์นหยิบสายคาดลูกกระสุนขึ้นมาคล้องเอวแล้วออกไล่ยิงพวกแม่งอีกรอบจนสุดท้ายจอห์นก็สามารถตีฝ่าวงล้อมออกมาบนถนนได้สำเร็จแต่พอออกมาด้านนอกแคทเซียนก็ดันขับรถพุ่งเข้ามาชนใส่จอห์นจนล้มทั้งคู่หยิบปืนขึ้นมาไล่ยิงใส่กันราวกับหนังเดอะแมทริกซ์จอห์นกระโดดพุ่งใส่แคทเซียนจนล้มลงแล้วทั้งคู่ก็เริ่มต่อยกันรัวๆทั้งสองคนตีกันจนทะลุผนังกระจกเข้ามาในเขตของโรงแรมคอนติเนนทัลจูเลียตเลยเดินเข้ามาเตือนหนุ่มๆว่าหยุดตีกันได้แล้วนี่มันเขตของคอนติเนนทัลนะจอห์นกับแคทเซียนที่กำลังเดือดพอรู้ก็หยุดลงทันทีกฎก็ต้องเป็นกฎไม่อย่างนั้นพวกเราก็เป็นได้แค่สัตว์จากนั้นทั้งสองคนก็ทำหน้าเหี้ยมมานั่งกินเหล้าด้วยกันในบาร์จอห์นพูดเปิดประเด็นก่อนเลยว่าเขาโดนตราพันธะส่งมาแคทเซียนก็เข้าใจว่าจอห์นไม่อาจปฏิเสธตราได้แต่แคทเซียนก็บอกว่านายฆ่าคนสนิทแถมยังเป็นนายจ้างของฉันเราคงได้เจอกันอีกแน่จอห์นวิกแค้นนี้ต้องชำระพอจอห์นกลับมาถึงห้องไอ้ซานตาโนมันก็โทรเข้ามาแถว่าเขาจะดูเร็วแค่ไหน ถ้าพี่สาวตายไปทั้งคนแล้วเขาไม่แก้แค้นให้ จอห์นที่ได้ฟังคำแถของมันก็ตัดสายทิ้งซานติโนเลยโทรเข้าไปที่แผนกตั้งค่าหัวของคอนติเนนทัลซานติโนมันเปิดบัญชีไม่ระบุตัวตน เป้าหมายคือจอห์นวิกตั้งค่าหัวไปที่เจ็ดล้านเหรียญ และเมื่อรูปแบบสัญญาถูกอนุมัติ ประกาศล่าค่าหัวจึงถูกส่งไปยังโทรศัพท์ของนักฆ่าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวิลสันหรือแคสเซียนจวบจนคนข้างทางธรรมดา นักเล่นไวโอลิน ทุกคนรับทราบประกาศนี้กันทั่ว กลับมาที่ซานติโน วิลสันก็เอาสมุดพันธสัญญามาให้ซานติโนเซ็น ให้เขาทำการบันทึกรอยนิ้วมือเลือดลงไป เป็นอันว่าจอห์นวิกกับมันไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว ขณะเดียวกันด้านจอห์นวิกที่กลับมาถึงยังนิวยอร์ก เขาก็โดนทั้งนักฆ่าซูโม่เข้ามาทำร้าย รวมถึงนักฆ่าไวโอลิน ลากยาวมาถึงพวกแก๊งเอเชียที่หิวเงิน จอห์นวิกเลยใช้จังหวะนี้โชว์ของซะหน่อย เขาหยิบดินสอไม้ของพวกมันนั่นแหละขึ้นมาไล่เสียบคอทีละคน จอห์นวิกดูดุดันราวกับมัจจุราชระดับเทพ ไม่มีออมมือ ไม่มีไว้ชีวิต จากนั้นจอห์นก็หนีมาเรื่อยๆจนมาเจอกับแคสเซียนที่ตามมาถึงนิวยอร์ก ทั้งสองคนนี้ก็ยิงใส่กันแบบเงียบๆท่ามกลางผู้คนมากมาย จอห์นที่หนีมาจนถึงชานชาลาเขาก็ยังมาเจอพวกสวะสองคนที่เข้ามาให้เขาปาดไข่ พอขึ้นมาบนรถไฟ ทั้งคู่ก็มายืนจ้องหน้ากันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ทั้งสองคนก็ยังไม่ลงมือเพราะคนบนรถยังอยู่เยอะมาก แต่พอผู้คนออกไปจนเกือบหมด ทั้งคู่จับมีดสั้นไล่พุ่งเข้าใส่กันอย่างกับจอร์จเฮาดี้ จนในที่สุดชัยชนะก็ตกอยู่ในมือของจอห์นวิก เขาแทงมีดเข้าเส้นเลือดใหญ่กลางหน้าอกของแคสเซียน แต่จอห์นก็ยังปานีไม่ดึงมีดออกมา เขายังเห็นแก่มิตรภาพที่ทั้งคู่เคยมีด้วยกัน ไม่เช่นนั้นแคสเซียนก็คงตายไปแล้ว แต่ใช่ว่าเรื่องมันจะมีแค่นี้ ยังมีพวกนักฆ่าอีกสองคนวิ่งไล่ตามหลังมาติดๆจอห์นเองก็บาดเจ็บหนักโซซัดโซเซมาจนเจอกับขอทานคนหนึ่ง เขาหยิบเหรียญทองของคอนติเนนทัลหย่อนลงไปในกระป๋องเงิน พร้อมกับบอกว่าพาฉันไปหาคนคนนั้นด้วย บอกเขาไปว่าฉันชื่อจอห์นวิก พอพูดจบจอห์นก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว พี่ขอทานพอรู้ว่าเขาคือใครก็เลยช่วยเอาผ้าใบออกมาปิดให้ ไอ้สองหน่อที่วิ่งตามมาทีหลังได้โดนพี่ขอทานยิงเสยคางตายแบบโคตรเซียนฉากต่อมา จอห์นวิกก็ได้ตื่นขึ้นมาในสถานพยาบาลที่ไหนสักแห่ง จากนั้นจอห์นก็ลุกเดินมาหาบาวเวอริง เขามีสมญานามว่าราชานกกระจอก ผู้ควบคุมขอทานทุกคนในนิวยอร์ก ชายคนนี้คือคนที่รู้เห็นทุกอย่างในเมือง แล้วสาเหตุที่จอห์นวิกกับชายคนนี้รู้จักกัน นั่นก็เพราะเมื่อหลายปีก่อน จอห์นเคยไว้ชีวิตบาวเวอริง ด้วยสาเหตุที่เขามาพบราชานกกระจอกนั้นก็เพราะว่าจอห์นต้องการให้บาวเวอริงช่วยพาไปหาซานติโน แต่บาวเวอริงก็บอกทำไมฉันต้องช่วยนายด้วย ตอนนี้นายมีค่าหัวตั้งเจ็ดล้านเหรียญ เป็นค่าหมูกระทะได้อย่างดีเลยล่ะ แต่จอห์นก็บอกว่าเมืองนี้กำลังเกิดพายุลูกใหญ่ พอซานติโนเข้าสู่สภา มันจะกวาดล้างนิวยอร์กทั้งเมือง คนขอทานทุกคนในการดูแลของนายจะตายเรียบ คุณมีสองทางเลือก หนึ่ง ไปทำสงครามกับซานติโน หรือเอาปืนให้ผมหนึ่งกระบอกแล้วผมจะไปฆ่ามันให้เองบาวเวอริงพอได้ฟังก็หัวเราะลั่นก็ได้ก็ได้งั้นเอาไปเลยปืนกับลูกกระสุนเจ็ดนัดแลกกับเงินเจ็ดล้านเหรียญแล้วจำไว้อีกอย่างนะจอนนายติดหนี้ฉันแล้วจอนที่ได้ฟังเลยพูดตลกกลับมาว่านายไม่อยากให้ฉันติดหนี้นายหรอกบาวเวอริงเพราะคนที่เป็นเจ้าหนี้ฉันล้วนตายไม่ดีสักคนฉากต่อมานะแกลเลอรี่ของซันติโนจอนก็ได้เข้ามาในอาคารจากช่องลับที่พวกขอทานส่งเข้ามาเขาเดินป่าปนกับแขกที่มาร่วมงานแบบเนียนๆจนในที่สุดจอนก็มายืนอยู่ตรงหน้าซันติโนคนทั้งงานถึงกับแหวกทางให้ทั้งคู่พอสบตากันจอนก็ควักปืนออกมาด้วยความเร็วแสงไอ้พวกสวะแต่ละตัวไม่ทันจะได้กระดิกนิ้วด้วยซ้ำจอนก็ยิงเก็บหัวไปถึงห้าคนซันติโนวิ่งเพ่นป่าราบและบอกลูกน้องให้ไปฆ่าจอนซะส่วนจอนเองก็ได้ยิงพวกมันมาเรื่อยๆจนเข้ามาในห้องภาพสะท้อนวิญญาณโดยห้องนี้ผนังทุกด้านมันทำจากกระจกส่งผลให้การรับรู้ของมนุษย์เกิดสับสนจอนเดินวนแบบงงๆไปท่ามกลางกระจกนับร้อยแผ่นแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับนักฆ่าระดับพระกาฬจอนไล่ยิงไอซันติโนที่มัวแต่พูดแหกปากพร่ำไปเรื่อยแต่มันก็ยังโชคดีที่หนีรอดไปได้จอนไล่ฆ่าพวกองครักษ์กลุ่มสุดท้ายของซันติโนจนเขามาถึงรัดบอสคนสุดท้ายนั่นก็คือเอเลสเธอเข้าโจมตีใส่จอนในจังหวะที่เขาวิ่งผ่านแต่จอนก็สามารถรับมีดเล่มเล็กนั้นได้แถมยังหักแขนของเธอแล้วดึงมีดแทงสวนเข้าไปเอเลสใช้มือข้างซ้ายรับมีดเล่มนั้นเอาไว้แต่จอนก็กระแทกแขนทั้งสองข้างปักเข้ากลางอกของนักฆ่าสาวจนร่วงฉากต่อมาตัดมายังโรงแรมคอนติเนนทัลไอซันติโนมันก็เข้ามาหลบภัยอยู่ที่นี่มันเดินตรงเข้าไปหาวิลสันเพื่อสั่งให้เขาถอดชื่อของจอห์นวิกออกจากสมาคมคอนติเนนทัลซะแต่วิลสันก็บอกจอห์นยังไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยสักข้อนายไม่มีอำนาจมาสั่งฉันนะซันติโนไม่นานนักจอห์นก็เข้ามาในโรงแรมเพื่อมาเจอกับซันติโนไอห่าสารชั่วนี่ก็ปากดีใส่จอห์นว่าเขาสามารถนั่งกินอาหารหรูๆที่นี่ได้เป็นเดือนๆอยู่จนกว่าจะพอใจเลยก็ได้นายจะเอายังไงต่อละจอห์นวิลสันเห็นหน้าที่บูดบึ้งของจอห์นก็เลยเข้ามาเตือนให้จอห์นออกไปซะที่นี่คือคอนติเนนทัลไอซันติโนเลยอ้าปากพูดว่าใช่เลยนายออกไปแต่ไม่ทันจะพูดจบคำจอห์นก็ประเคนยาเม็ดสีทองเข้ากลางกระบาลมันตายคาอาหารมื้อสุดท้ายวิลสันกับคนในห้องอาหารถึงกับอึ้งจากนั้นจอห์นก็ได้ออกมารับน้องหมาที่เขาฝากไว้กับพนักงานฉากต่อมาตัดไปยังบ้านของจอห์นทั้งคู่ก็เดินตากฝนกลับมาที่บ้านจอห์นเดินเข้าไปคุ้ยของที่ไหม้เพื่อหาสร้อยคอของเฮเลนเขานั่งดูมันอย่างคิดถึงมีเพียงเฮเลนเท่านั้นที่คอยให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดแต่ทันใดนั้นพนักงานโรงแรมก็เข้ามาเชิญตัวจอห์นวิกไปด้วยกันฉากต่อมาณสวนสาธารณะจอห์นก็ได้มาเจอกับวิลสันวิลสันก็บอกนายมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเอาเหรียญตานี้ไป ตอนนี้นายไม่ใช่คนของคอนติเนนทัลแล้ว ฉันช่วยนายได้แค่นี้จริงๆจอห์น จอห์นรับเหรียญตามมาแล้วก็เริ่มวิ่ง ขณะเดียวกันวิลสันก็ติดต่อไปที่ฝ่ายบัญชี เขาประกาศให้คนทั้งโลกฆ่าจอห์นวิกได้เลยภายในอีกหนึ่งชั่วโมง เป็นอีกครั้งที่จอห์นต้องเอาตัวรอดจากทุกคนบนโลก ตอนนี้เขาเหลือแค่ตัวคนเดียวไร้ที่พึ่ง มีเพียงน้องหมาตัวน้อยๆอยู่ข้างๆ จอห์นวิกจะรอดได้อย่างไร จอห์นจะหยุดความตายจากทุกสารทิศได้หรือไม่ รอติดตามกันต่อได้ในภาคที่สามกันเลย ถึงแม้มันจะเป็นเพียงเศษขยะสำหรับใครบางคน แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตสำหรับคนคนเดียว แล้วเรื่องราวของจอห์นวิกแรงกว่านรกภาคที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ